สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ สวัสดีค่ะ เมื่อนี้อากาศอึมครึ้มเหมือนฝนจะตก สาธุตกลงมาแห้งๆในเด้อสิได้หาปลาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะพุ่นน่ะแดดก็บ่ออก ตอนนี้กับแปดโมงกว่ากับเก้าโมงแล้วค่ะนี่ นี่ แดดบ่ออกเหมาะกับการเฮ็ดงานของเฮามื้อนี้ จ้ะมื้อนี้แม่แพ้วก็มีกิจกรรมสีม่านชวนพี่น้องเฮ็ดซอยกัน มาจ้ามาเฮ็ดซอยกันเลยค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ บริเวณนี้แต่ก่อนที่อ่ามันจะเป็น ป่า บักอือ บัดนี้บักอือมันเบิดรุ่นละแม่แพ้วก็ได้ตัดหญ้าไปแล้วส่วนหนึ่ง จ้าเอาเครื่องตัดหญ้าตัดบัดนี้ก็สิมาทำความสะอาด บริเวณนี้ตะกี้เป็นป่าบักอือบัดนี้ก็สิเอาตะไคร่มาลงเพราะว่ามันหนาฝนแล้วเนาะค่ะนี่ก็เดือนมิถุนาแล้วหนาฝนแม่แพ้วสิเอาตะเอาตะไคร่นะ ตะไคร่ที่เฮามีอยู่หั่นนะ อ่า เขาจะมาขยายตะไคร่ โดยการจะเอาตะไคร่จะก่อสองก่อแล้วมาขยายปลูกเลี้ยงเลี้ยงกันไป เพราะว่าหน้าฝนแล้วปลูกตะไคร่ให้ได้หลายๆ เพราะว่า อ่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องใส่ในครัวเรือนของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้า อากาศดีลงมือเฮ็ดเวียกกันเลยค่ะ มาซอยกันจ้า ต้นบักกูดที่จริงมันก็สูงก็นี่ละเมื่อวานนี้แม่แพ้วพลาด ขนาดเบิ้งดีแล้วสั่นก็ยังพลาดตัดอันเครื่องอันเครื่องตัดหญ้าตัดมัน อ่าเราก็ต้องบำรุงดูแล เอาขี้ควายลงมาดิ อืม บ่ต้องไปชิดอันต้นหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่แค่ข้างๆวัดออกมาจากสองสามคืบนี่ ซ้ำนี่ละ เวลาเราหดน้ำหรือว่าฝนตกนะยามนี้หนาฝนเนาะ ขี้งว่านปุ๋ยมันก็สิซึมลงไปหาเดี๋ยวมันก็สิใหญ่ค่ะ อ่าทำลายเขาแล้วเขาก็ต้องดูแลบำรุงรักษาเขา อ่า ใหญ่ๆดกๆเด้อเป็นใบหลายๆ เป็นหน่วยหลายๆให้ได้ ให้ได้กินได้แจกพี่น้องเด้อพี่เด้ออีหลาคำแพงเด้อ ต้นมะกรูด ป้าหนิงเราอุตส่าห์มาปลูกให้มาจากเมืองนนท์ด้วยค่ะพี่น้อง เอามาจากเมืองนนท์ อ่าเอามาให้แล้วก็มาปลูกให้พร้อม ทั้งต้นทุเรียน นอกล้วย พริกขี้หนู พริกขี้หนูได้กินแล้ว เออหญ้ามันคุ้มหลายโพดแม่แพ้วก็ทำความสะอาด ทั้งต้นบักม่วงบักม่วงก็ได้กินหน่วยละ สูงซ้ำแอวได้กินหน่วยละอ่า ข่าตะไคร้มาปลูกให้ วันนี้ฝนตกเนาะมันเป็นป่าเขาก็จะทำความสะอาด ดูแลบำรุงรักษาซอยกันจ้า โอ้ ป้าเป้าเห็ดเต็มเลยอ่ะ เห็ดเต็มเลย คุณน่ะ โอ้เห็ดเยอะแยะเลยเห็ดตีนแฮด
ก่อนบ่เทสนู้นเทสบักกะหลายกับบ่อนกล่องบักบี้
คุณน่ะ
บักงงบี้เลย
คุณน่ะ
มันออกหมดแตกหลายๆ
นี่เด้อ คุณน่ะ
เก๋นึกว่ากับประเทศนี่
นี่เด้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 
เออ
เด้เด้
เออมันออกว่านี่วะ
นี่
บอก
แค่นี้ล่ะเฮ็ดเวียกซะ
จ้า
คุณน่ะ พี่น้องเอ้ย ทางอันทางหญ้าทางไปทางมาไปพ่อเห็ดตีนแฮด เห็ดตีนแฮดที่วัน ปีกายนี่วังออกพรรษา ไปนอนบ้านลุงโหนก ไปเที่ยวบ้านลุงโหนก ก็เลยเอาเห็ดตีนแฮดมันหลายหลาย หลายกระดอกกระเดี้ยย่างไปใส่กระตำเตะแต่เห็ด วันนี้ก็เลยเอามาพากันเอามาแล้วก็เลยมัน เมื่อวานสะใส่ ทั่วทิพย์ทั่วแดน ปีนี้ได้กินละพ่อน่ะ นี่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 เห็นว่านี่ขาวๆน้อยๆนี่ นี่ขึ้นแล้วนี่ นี่ เออฝนตกเด็มันเอาเด็มันก็ขึ้น ทางไปทางมาก็สิเห็นพ่อไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ นี่ คอยเฮ็ดไปเมื่อยกระเซา
ได้ไปขายเล็กส่งบ่น้อยขายไปแล้ว หมดแล้ว เล็กส่งบ่น้อยขายเบิดแล้วนะ แล้วจะไปไหนมา บ่บ่มีป่า มันบ่ได้แล้วก็ได้ส่ง
เฮ็ดได้หลายเติบแล้วจ้ะนี่ เฮ็ดได้หลายเติบแล้วก็ได้ครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่งทางนั้น อ่ามื้อหน้าเขาจังไม่เฮ็ดต่อแต่ว่ามื้อนี้แม่แพ้วสิฟ้าไปธุระ อืม แล้วแม่แพ้วก็สิเอาตะไคร้มาปลูก เพราะว่ายามฝนแหละจะเอาตะไคร้มาลง ตะไคร้มาลงให้หลายๆเวลาเวลาปลูกน่ะใช้เวลาโดนโดน อ่า ใช้เวลานานแต่เวลาขุดไปกินน่ะแป๊บเดียว <laughs> ทำความสะอาดให้มันสะอาดสะอ้านเอาหญ้าออกละแล้วก็สิเอาลงตะไคร้บัดเนี่ย จ้าสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามาพ้อกันใหม่คอยมาติดตามเบิ่งกันเนาะค่ะว่าแม่แพ้วสิมีกิจกรรมอิหยังพาพี่น้องเฮ็ด คลิปนี้ไปก่อนค่ะสบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะไปก่อนค่ะ